โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนกรองอากาศกันครับ จากที่อาทิตย์ที่แล้วผมได้ ถอดออกมาดูนะครับ ถอดออกมาเช็คก็เห็นว่ามันดำแล้ว แล้วก็เลยสั่งของนะครับ สั่งกับ Lazada แล้วก็มาแล้วนะครับ ร้านที่ผมสั่งนี่ก็แน่นอนว่าของแท้นะครับ มันไม่ค่อยมีของเทียมหรอก เพราะว่ามันราคามันไม่ได้แพงอะไรนะครับ อันละ100กว่าบาทนะครับ ใครสะดวกสั่งมาเปลี่ยนเองก็ได้ ก็คือกรองอากาศเนี่ยพูดง่ายๆลองดูรหัสไว้นะครับ จะได้เผื่อว่าจะได้สั่งถูกนะครับกรองอากาศมันไม่ใช่เรื่องยากครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ใช้ไขควงแค่ตัวเดียว คุณก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับ ทีนี้ ไขควงผมเก็บไปแล้วนะครับ ใต้เบาะมันผมเก็บไปแล้ว ผมก็ต้องเอามามีกล่องเครื่องมือของผมนะครับ ตัวนี้ก็รื้อได้ครึ่งคันนะครับ กล่องนี้ ได้ครึ่งคันนะไม่ทั้งคัน <laughs> โอเคครับ ก็กรองอากาศเนี่ยนะครับ มันส่วนใหญ่นะ ตามมาตรฐานเลยอ่ะเขาจะบอกว่า 12,000นะครับ 12,000 ค่อยเปลี่ยนหรือว่า เอามาเช็คดู แต่จริงๆผมแนะนำจริงๆนะ 5-6,000 อ่ะ 6,000 โลอ่ะ ถ้าคุณแบบว่าขี่ในเมืองที่มันฝุ่นเยอะๆ ใช้งานหนักใช้งานบ่อยนะครับ วิ่งไรเดอร์ ใช้งานวัน 40-50 โลอะไรเงี้ย 6,000 7,000 อ่ะก็เปลี่ยนเถอะนะครับ100กว่าบาทเองนะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมวิ่งวันหนึ่งอ่ะ เอาเต็มที่เลยวันหนึ่งนะ ไม่เกิน40โลนะครับ ไปกลับที่ทำงาน ประมาณ40โลอ่ะเอาง่ายๆตีถ้าว่าตกถ้าว่าเดือนพันนิดๆพันโลนิดๆนะครับ สภาพก็คือยังดำเลยนะครับ ตอนนี้รถผมอ่ะ 22,000 โลแล้วนะครับ เคยเปลี่ยนไปหนหนึ่งตอน 12,000 นะครับ เพราะฉะนั้น กรองอันนี้ที่ดำๆแบบนี้ก็คือ 10,000 โลนะครับ นี่คือสภาพ 10,000 โลนะครับ วิธีถอดก็คือถอดน็อต7ตัว แล้วก็มันจะมีน็อตยึดตรงนี้อีก3ตัวนะครับ ถ้า คือที่ผมบอกว่าผู้หญิงก็ทำได้เพราะมันใช้แค่ไขควงตัวเดียวนะครับ เราถอดน็อตครอบกรองอ่ะ7-8ตัว เสร็จแล้วเราก็มาถอดนี่อีก3ตัวนะครับ ถอดออกมา ข้างในก็ยังกริบๆอยู่ เพราะว่าผมเพิ่งถอดทำความสะอาดไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนู้นนะครับทำคลิปไปแล้วนะครับ ผมถอดมาดูแล้วก็เอ้ย น่าจะเปลี่ยนได้แล้วก็เลยสั่งแล้ววันนี้ของก็มาส่งนะครับ ก็นี่คือสภาพกรองที่มันเก่าแล้วนะครับ เปรียบเทียบกับของใหม่เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นตอนใส่ตอนแรกมันก็เขียวอย่างนี้แหละนะครับ แต่พอใส่ไปแล้วมันพอมันโดนความร้อนโดนฝุ่นโดนอะไรมันก็จะอมเหลืองแบบนั้นแหละนะครับอ่ะให้ดูอีกทีรหัสมันนะครับ ก็วิธีใส่ก็ถอดออกมายังไงก็ใส่เข้าไปอย่างนั้นเลยครับ ก่อนใส่เราก็เช็ดทำความสะอาดด้วยนะครับทำความสะอาด ไอเรือนกรองข้างในมันแล้วก็เราก็ใส่นะครับ แล้วก็ขันน็อต3ตัวยึด เสร็จแล้วก็เอาฝาครอบหม้อกรองมาปิดแล้วก็ขันน็อต อีก8ตัวนะครับขันก็ขันเป็นมุมทะแยงนะอย่าไปขันแบบไล่ไปทีละตัวขันเป็นมุมทะแยงซ้ายขวาบนล่างไปแบบนั้นนะครับ เราไอ้น็อตตัวเนี้ยมันเป็นน็อตค่อนข้างที่จะกินเกลียวนะครับพูดง่ายๆคือกับพลาสติกอะเราไม่ต้องไปขันแน่นอะไรมากนะครับขันแค่พอตึงมือไม่ต้องมาเอาแบบแน่นมากๆเพราะว่า มันยิ่งแน่นมันก็ยิ่งกินเกลียวเข้าไปเรื่อยเดี๋ยวก็จะต้องเปลี่ยนทั้งเรือนกรองนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพของเก่านะครับดำหมดแล้วนะครับเคยถอดมาเป่าฝุ่นนะแต่ว่ามันล้างไม่ได้ไงคือกรองเดิมมันล้างไม่ได้แล้วถามว่ากรองแต่งดีไหม นะครับ ผม ไม่แนะนำให้ใช้นะครับกรองแต่งมันกรองฝุ่นไม่ได้จริงนะครับ เขาเคยทำทดลองเคยมีอะไรมาคือเคยทำคลิปทดลองกันไปแล้วนะครับกรองเดิมเนี่ยมันปกป้องได้ดีที่สุดแต่มันไม่ได้แรงที่สุดไงเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากแรงคุณก็ไม่ต้องสนอะไรหรอกนะครับเครื่องจะพังคุณก็ไม่สนอยู่แล้วนะครับถ้าคุณอยากใช้รถรักษา คุณก็ต้องใช้ของเดิมนะครับกรองเดิมดีที่สุดสำหรับผมนะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับก็พอใส่เสร็จแล้วเราก็เช็คดูว่ามัน พลาสติกร่องมันลงสนิทไหมนะครับ นะหลังจากนั้นพอเราเปลี่ยนเสร็จเราก็จะใช้งานได้ปกติเลยนะครับกรองอากาศมันก็เหมือนเปรียบเสมือนจมูกเรานะครับเวลาเราทำอะไรเหนื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเอาสมมุติเราไปวิ่งแล้วเราใส่แมสวิ่ง แมสเนี่ยเปรียบเสมือนฝุ่นนะครับที่มันเกาะอยู่ที่กรองอากาศนะครับ ส่วนจมูกเราเนี่ยเหมือนกรองอากาศนะครับเราหายใจไม่สะดวกถูกไหมถ้าเราใส่แมสเหมือนกันนะครับเครื่องยนต์ก็เหมือนกันมันดูดอากาศเข้าไปไม่สะดวกนะครับมันก็มีผลต่ออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ต่อกำลังเครื่องทุกอย่างนะครับทีนี้บางคนถามว่าพี่กรองเนี่ยมันเอามาฉีดน้ำล้างได้ไหมเดี๋ยวผมจริงๆมันไม่ได้นะแต่ผมจะทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะฉีดน้ำแล้วก็จะล้างแล้วก็จะตากแดดไว้ให้มันแห้งแล้วจะมาดูว่าสภาพกรองอากาศที่มันเป็นกรองกระดาษแบบเนี้ยนะครับถ้าเราไปล้างอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมฉีดแล้วก็แช่ไว้เดี๋ยวมาทดลองให้ดูแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปนะครับ จริงๆมันล้างไม่ได้นะบอกเลยมันล้างไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ100 กว่าบาทเองนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แนะนำระยะทางที่แนะนำให้เปลี่ยนอ่ะก็คือ 8,000 ถึง 10,000 อ่ะก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับอย่าไปลากยาวเลยนะครับบางคนลากยาวใช้มา 20,000 30,000 โลไม่เคยเปลี่ยนเลยไม่รู้ว่ามีด้วยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับไม่เคยเปลี่ยน มันก็จะทำให้สมรรถภาพรถอ่ะลดลงไปนะครับก็ง่ายๆถ้าเกิดแบบไม่อยากไปศูนย์ก็สั่งออนไลน์มานะครับของมันแท้อยู่แล้วมันไม่มีของปลอมหรอกนะครับ เพราะว่าของมันไม่ใช่ของราคาแพงอะไรมากมายนะครับก็โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไร เดี๋ยวต้องมีคนถามอยู่แล้วว่าพี่เครื่องมือซื้อที่ไหน พี่กรองอากาศซื้อที่ไหนเดี๋ยวแปะลิงก์ให้ใต้ description ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในช่วง6เดือน6นะเขาก็มีโปรลดราคามีส่งฟรีมีอะไรก็ไปตำกันนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ลองไปรื้อลองไปถอดดูว่ามันดำยังรถคุณนะครับเนี่ยไปทำเลยนะครับแล้วก็ถ้ามันดำแล้วก็สั่งมาเปลี่ยนแค่นี้เองง่ายๆเปลี่ยนไม่ยากนะครับโอเควันนี้ยังไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ด้านใต้เดี๋ยวมาตอบนะครับวันนี้ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ